Hi everyone. Today we will study about the subject and object pronouns. Let's see. มาดูกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานและกรรมค่ะ Look at this, the girl. The girl is named Jane. เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อเจนนะคะ เจนจะใช้สรรพนามแทนตัวเองว่า I I แปลว่า ฉัน I am Jane. I am Jane. ฉันคือเจน Look at the boy. You You คุณหรือเธอ You are Jack. You are Jack. คุณคือแจ็ค Jack and Jane. Now Jack and Jane stay together. แจ็คและเจนอยู่ด้วยกันและเอ่ยชื่อแทนตัวของพวกเขาเองว่า we พวกเรา we พวกเรา We are friends. We are friends. พวกเราเป็นเพื่อนกัน Jane point to the boys. ขณะนี้เจนชี้ไปที่เด็กผู้ชายหลายๆคน เด็กผู้ชายหลายคนเราเรียกว่า they they พวกเขาทั้งหลาย They are friends. They are friends. พวกเขาเป็นเพื่อนกัน A cat. เจนชี้ไปที่แมวหนึ่งตัว A cat. เราใช้คำสรรพนามแทนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่เพียงสิ่งเดียวด้วยคำว่า it it มัน It is a cat. It is a cat. มันคือแมวตัวหนึ่ง It is a cat. ในกรณีที่คำนามมีหลายตัว เช่น cats เติม s แสดงว่ามีแมวหลายๆตัว เราใช้สรรพนามแทนว่า they they พวกมันทั้งหลาย หรือพวกเขาทั้งหลาย They are cats. They are cats. พวกมันคือแมวหลาย ๆ ตัว การเขียนคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธาน สามารถเขียนอยู่ในรูปเต็มซึ่งตามด้วยคำกริยา หรือสามารถเขียนในรูปย่อโดยการใช้ apostrophe และตามด้วยตัวอักษรของคำกริยาหลังสุด เช่น I ฉัน I am เขียนย่อได้เป็น am You คุณ You are เขียนย่อได้เป็น you're We พวกเรา We are เขียนย่อได้เป็น we're They พวกเขาทั้งหลาย หรือพวกมันทั้งหลาย They are เขียนย่อได้เป็น they're He เขาที่แทนผู้ชายเพียงหนึ่งคน เขียนได้เป็น he is เขียนย่อได้เป็น he's She ผู้หญิงเพียงคนเดียว เราเขียนได้ว่า she is เขียนย่อได้เป็น she's It มัน เขียนได้ it is เขียนย่อได้เป็น it's เป็นยังไงบ้างคะ นะคะ ที่ผ่านมาแล้วบทเรียนนี้ก็สามารถทบทวนได้ในใบงานนะคะ เรื่องของคำสรรพนาม แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ Goodbye.